สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกที่จะทำการทดลองเองนะคะ หรือว่า ไม่สามารถเข้ามาเรียนในมีตด้วยกันได้นะคะ เพื่อนๆสามารถสังเกตผลหรือว่าดูผลการทดลองจากในวิดีโอนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มกันดีกว่าเนาะ กิจกรรมการทดลองของเราในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมการทดลองที่ 1 เรื่องของการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเซลล์นะคะ โดยที่มีวัตถุประสงค์ในการทดลองนะคะ ก็คือเมื่อเสร็จสิ้นการทดลองนะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเซลล์ เมื่อความเข้มข้นภายในเซลล์กับภายนอกเซลล์มันแตกต่างกันได้นั่นเองค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะต้องใช้กันก่อนนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 5 อย่างด้วยกันนะคะ ก็คือไข่ไก่ แก้วน้ำนะคะ อุปกรณ์ในการวัดความยาวนะคะ อาจจะเป็นสายวัดก็ได้นะคะ หรือเป็นไม้บรรทัดก็ได้นะคะ แต่หากใครใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใครหาสายวัดไม่ได้ ให้นักเรียนเตรียมเชือกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะวัดเส้นรอบวง ซึ่งไม้บรรทัดเนี่ยมันไม่สามารถ วัดเส้นรอบวงได้นั่นเองนะคะ เราก็จะใช้ ตัวของเชือกช่วยในการวัดเส้นรอบวงนะคะ ถัดมาอย่างที่ 4 ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็อย่างที่ 5 จะเป็น น้ำเชื่อมหรือน้ำหวานหรือน้ำผึ้งนะคะ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียน หาอะไรได้ก็เตรียมอันนั้นมา ใครหาน้ำเชื่อมได้ก็เตรียมน้ำเชื่อมมา ใครหาน้ำหวานได้ก็เตรียมน้ำหวาน หรือใครหาน้ำเชื่อมกับน้ำหวานไม่ได้มีน้ำผึ้งอยู่ก็ใช้น้ำผึ้งแทนได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูวิธีการทดลองกันนะคะ วิธีการทดลองเนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะคะ อันดับแรกก่อนที่จะเริ่มการทดลองนะคะ จะต้องมีการ สังเกตลักษณะแล้วก็บันทึกผลรอบแรกก่อนนะคะ ก็คือเราจะสังเกตลักษณะของไข่ไก่นะคะ รูปร่างนะคะ ผิวสัมผัสต่างๆนะคะ รวมถึงให้วัดขนาดเส้นรอบวงของไข่ไก่นะคะ แล้วก็บันทึกผลลงในตารางพร้อมทั้งถ่ายภาพประกอบไว้นะคะ ถัดมาข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยนำไข่ไก่ใส่ลงไปในแก้วนะคะ จากนั้นเทน้ำส้มสายชูตามลงไปให้ท่วมไข่ไก่นะคะ เราจะตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา 2 วัน ข้อ 3 นะคะ เมื่อครบ 2 วัน ให้เทน้ำส้มสายชูทิ้ง แล้วก็ล้างไข่ไก่ให้สะอาดนะคะ จากนั้นนำมาสังเกตลักษณะ วัดเส้นรอบวง บันทึกผลลงในตารางแล้วก็ถ่ายภาพประกอบค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราจะใส่ไข่ไก่กลับลงไปในแก้วนะคะ หลังจากที่วัดผลเสร็จแล้วนะคะ แก้วก็ล้างให้สะอาดด้วยนะคะ จากนั้นให้นักเรียนเทน้ำเชื่อมลงไปให้ท่วมไข่ไก่นะคะ ขั้นตอนนี้ของใครที่ใช้น้ำหวานก็ใช้น้ำหวาน ใครที่ หาไม่ได้ก็ใช้น้ำผึ้งแทนได้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตั้งทิ้งไว้อีกเป็นเวลา 2 วันนะคะ พอครบ 2 วันนะคะ ก็นำมาเทน้ำเชื่อมทิ้งนะคะ ล้างไข่ไก่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็สังเกตลักษณะวัดเส้นรอบวง บันทึกผลลงในตารางแล้วก็ถ่ายภาพประกอบนะคะ สุดท้ายนะคะหลังจากที่ วัดผลครั้งที่ 3 เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่กลับลงไปในแก้วน้ำที่ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมไข่ไก่ค่ะ ตั้งทิ้งไว้อีก 1 วันนะคะ จากนั้นก็จะนำมาสังเกตลักษณะวัดเส้นรอบวง บันทึกผลแล้วก็ถ่ายภาพประกอบค่ะ เพราะฉะนั้น การทดลองของเราจะวัดผลทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะคะ โดยที่ใช้ระยะเวลาทั้งหมด 5 วันในการทดลองค่ะ เรามาดูตารางบันทึกผลกันนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราจะแบ่งการบันทึกผลออกเป็น 4 ระยะนะคะ ก็คือช่วงก่อนเริ่มทดลองนะคะ หลังจากที่นักเรียนแช่น้ำส้มสายชูแล้ว หลังจากที่นักเรียนแช่น้ำหวาน น้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งแล้ว แล้วก็หลังจากที่นักเรียนแช่น้ำเปล่าแล้วนะคะ โดยที่ในการทดลองให้นักเรียนบันทึกลักษณะของไข่ไก่ที่สังเกตได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะคะ ผิวสัมผัสนะคะ แล้วก็วัดเส้นรอบวงของ ไข่ไก่นะคะว่าเป็น ได้กี่เซนติเมตรนะคะ แล้วก็บันทึกผลในตารางค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ทดลองกันมาครบ 5 วันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูผลการทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ ของใครที่ยังไม่ได้บันทึกผลนะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะ แล้วก็บันทึกผลไปพร้อมครูเลยนะคะ ส่วนของใครที่ ได้ทำการทดลองด้วยตัวเองนะคะ นักเรียนก็ใช้ผลการทดลองของตัวเองนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับผลการทดลองของครูนะคะ ว่ามันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะเริ่มกันที่ก่อนเริ่มทดลองใช่ไหมคะ เรามีการสังเกตลักษณะของไข่ไก่นะคะ แล้วก็วัดความยาวเส้นรอบวงนะคะ ซึ่งณขณะนี้เนี่ยไข่ไก่ของครูก็อยู่ที่ประมาณ 14.4 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ 14.4 เซนติเมตร มีความยาวเส้นรอบวงนะคะ ส่วนลักษณะนักเรียนสามารถสังเกตเองได้นะคะ นักเรียนที่ยังไม่ได้บันทึกก็บันทึกผลลงไปในตารางนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไข่ไก่มาแช่น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเราก็จะแช่น้ำส้มสายชูนะคะ ซึ่งเมื่อแช่ลงไปเนี่ยค่ะ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีฟองแก๊สเกิดขึ้นนะคะ มีใครทราบไหมคะว่าฟองแก๊สที่เกิดขึ้นนี่เป็นแก๊สอะไรเอ่ย มีไหมคะ แก๊สที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ เนื่องจากเปลือกไข่ของเรานะคะ เมื่อทำปฏิกิริยากับ กรดนะคะ หรือว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้เกิดฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แล้วก็เปลือกเนี่ยก็จะค่อยๆสึกกร่อนแล้วก็หลุดหายไปนะคะ เมื่อเราแช่ไข่ไก่ในน้ำส้มสายชูครบ 2 วันนะคะ แล้วก็เอามาสังเกตลักษณะนะคะ เราก็จะพบว่าเปลือกไข่เนี่ยค่ะมันหลุดลอกออกไปจนหมดแล้วนะคะ เหลือแต่เยื่อสีขาวๆที่อยู่ภายในนะคะ แล้วก็ถ้าสัมผัสดูก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มนะคะ ผิวมันนิ่มขึ้นนะคะ เมื่อพิจารณาเส้นรอบวงนะคะ เราก็จะวัดได้อยู่ที่ 16.1 เซนติเมตรนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้แช่ยังไม่ได้ทำนะคะ ขนาดมันจะขยายใหญ่ขึ้น มีใครพอสันนิษฐานออกไหมคะว่าขนาดมันใหญ่ขึ้นได้อย่างไร ข้อสันนิษฐานของครูนะคะ ก็คือครูคิดว่ามันน่าจะต้องมีสารอะไรสักอย่างจากน้ำส้มสายชูอะค่ะ เข้าไปภายในไข่ไก่ทำให้ขนาดของไข่ไก่ของเราเนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง แต่ณตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าสารอะไรที่เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการทดลองต่อนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเอาไข่ไก่ที่ผ่านการแช่น้ำส้มสายชู 2 วันแล้วนะคะ ไปแช่ต่อในน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งหรือน้ำหวานนะคะ ตั้งทิ้งไว้อีก 2 วันแล้วเดี๋ยวมาดูผลกันว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็แช่น้ำเชื่อมมาครบ 2 วันแล้วนะคะ ผลที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เราพบว่าไข่ไก่มันมีขนาด อยู่ที่ ขนาดเส้นรอบวงนะคะ อยู่ที่ประมาณ 12.9 นะคะ ก็พบว่าเล็กลงเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้หลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูเสร็จนะคะ เล็กลงไปหลายเซนติเมตรเลยทีเดียวนะคะ มีใครพอสันนิษฐานออกไหมคะว่าทำไมมันถึงได้เล็กลง ข้อสันนิษฐานของครูนะคะ ก็คือครูว่ามันน่าจะต้องมีสารบางอย่างในไข่ไก่ที่มันออกมาด้านนอกนะคะทำให้ สารที่อยู่ข้างในมันมีขนาดเล็กลง เพราะเราสังเกตว่าพื้นผิวของไข่ไก่มันจะเหี่ยวลงนะคะ แปลว่ามันน่าจะต้องมีสารบางอย่างในไข่ไก่เนี่ยออกมาด้านนอกนะคะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าสารนั้นคืออะไรนะคะ หลังจากนี้นะคะเราจะแช่น้ำเปล่าต่ออีก1วันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูผลพร้อมกันค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทดลองแล้วนะคะ เราแช่น้ำเปล่าอีก1วันเต็มนะคะ ก็พบว่าลักษณะของไข่ก็จะเป็นตามในภาพนะคะ แล้วก็ขนาดเส้นรอบวงนะคะ จะอยู่ที่ 16.1 เซนติเมตรนะคะ ขนาดก็เทียบกับก่อนหน้านี้ก็คือมันก็กลับมาใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แสดงว่ามันต้องมีสารบางอย่างเข้าไปอีกแล้วแหละ แต่ณตอนนี้เราแช่แค่น้ำเปล่า เพราะฉะนั้นสารที่จะเข้าไปได้ก็คือ น้ำนั่นเองนะคะ จากการทดลองตั้งแต่หลังจากแช่น้ำส้มสายชู หลังจากแช่น้ำเชื่อมนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำเปล่านะคะ สารที่มันเคลื่อนที่เข้าออกผ่านไข่ไก่ของเราก็คือน้ำนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้นักเรียนทุกคนก็คงบันทึกผลการทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาเรามาช่วยกันตอบคำถามท้ายการทดลองกันดีกว่าค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ ถามว่าเมื่อเราแช่ไข่ไก่ในน้ำส้มสายชู ไข่ไก่เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จากการทดลองนะคะ ทุกคนก็คงเห็นแล้วนะคะว่ามันจะมีฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นนะคะ เมื่อเราแช่ไข่ไก่ลงไปในน้ำส้มสายชู เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่ามันจะเกิดฟองแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เปลือกไข่เนี่ยก็จะค่อยๆสึกกร่อนนะคะ แล้วก็หลุดออกจนกระทั่งเหลือแต่เยื่อหุ้มไข่ค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ ถามว่าหลังจากแช่ไข่ไก่ในน้ำส้มสายชู เส้นรอบวงของไข่ไก่เนี่ยเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น คำตอบนะคะ เส้นรอบวงของไข่ไก่เมื่อเราแช่น้ำส้มสายชูครบ2วันนะคะ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยที่เส้นรอบวงก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากน้ำในน้ำส้มสายชูเนี่ยเข้าไปภายในไข่ไก่นั่นเองค่ะ คำถามข้อที่3นะคะ ถามว่าเมื่อเราแช่ไข่ไก่ในน้ำเชื่อมนะคะ ระหว่างน้ำเชื่อมกับสารภายในไข่ไก่เนี่ยบริเวณใดมีความเข้มข้นมากกว่ากัน ก่อนหน้านี้นะคะ เราพูดถึงเรื่องของความเข้มข้นไปแล้วนะคะ ว่ามันคือปริมาณของตัวละลายภายในสารละลาย โดยที่เราจะนิยมบอกค่าความเข้มข้นเนี่ยเป็นร้อยละนะคะ หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ เรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้เราพูดกันว่า ถ้าเรามีแก้ว2ใบ แก้วทั้ง2ใบนี้นะคะ ใส่น้ำเกลือไว้ ปริมาณเท่ากันก็คือ 100 ส่วน เท่ากันนะคะ แต่แก้วใบที่1เนี่ย เป็นน้ำเกลือ 30% ในขณะที่แก้วใบที่2เป็นน้ำเกลือ 60% นะคะ ถ้าเราเทียบกันแบบนี้นะคะ น้ำเกลือของแก้วใบที่2จะเป็นน้ำเกลือที่เข้มข้นมากกว่าแก้วใบที่1เพราะ อย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะคะว่าความเข้มข้นคือปริมาณของตัวละลายซึ่งก็คือเกลือนั่นเองเพราะฉะนั้น น้ำเกลือ 60% เนี่ยมันหมายความถึงว่า ในน้ำเกลือ100ส่วนเนี่ยมันมีเกลืออยู่60ส่วนนะคะ60ส่วนจะเป็นเกลือ แล้วก็ อีก40ส่วนเนี่ยจะเป็นน้ำ ในขณะที่น้ำเกลือ 30% นะคะมันหมายถึงว่ามันจะมีเกลืออยู่30ส่วน แล้วก็เป็นน้ำอีก70ส่วน นะคะถ้าถามว่าสารละลายน้ำเกลือในแก้วทั้ง2ใบเนี่ยใบไหนมีความเข้มข้นมากกว่ากันก็ต้องตอบว่าแก้วใบที่2นะคะเป็นน้ำเกลือเข้มข้นสูง เพราะมีปริมาณเกลือมากกว่า นะคะ ในขณะที่แก้วใบที่1เนี่ยเป็นน้ำเกลือเข้มข้นต่ำค่ะ ถ้าเราเทียบปริมาณเกลือแน่นอนว่าน้ำเกลือเข้มข้นสูงมีปริมาณเกลือมากกว่านะคะ แต่ถ้าเราเทียบปริมาณน้ำนะคะ จะพบว่าน้ำเกลือที่เข้มข้นต่ำเนี่ยค่ะจะมีปริมาณน้ำมากกว่านะคะ ก็คือมี 70 ในขณะที่น้ำเกลือเข้มข้นสูงนี่มี 40 ส่วนเท่านั้นเองนะคะ กลับมาที่คำถามข้อนี้นะคะ เขาถามว่าระหว่างน้ำเชื่อมกับสารที่อยู่ภายในไข่ไก่ บริเวณใดที่มีความเข้มข้นมากกว่ากัน ทุกคนคงนึกออกนะคะว่าก่อนหน้านี้เราแช่ไข่ในน้ำส้มสายชู น้ำในน้ำส้มสายชูเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในไข่แล้ว เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะคะ ภายในไข่เนี่ยจะมีน้ำมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อมีน้ำมากกว่าก็แปลว่าภายในไข่เนี่ยมันคือสารเข้มข้นต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าสารใดมีความเข้มข้นมากกว่ากัน ก็ต้องตอบว่าน้ำเชื่อมเนี่ยมีความเข้มข้นมากกว่าสารภายในไข่ไก่นะคะ ต่อกันที่คำถามข้อที่ 4 นะคะ เมื่อแช่ไข่ไก่ในน้ำเชื่อม ไข่ไก่มีลักษณะและเส้นรอบวงเปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่อย่างไร และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ จากผลการทดลองเราก็พบว่า เมื่อเราแช่ ไข่ไก่ในน้ำเชื่อมนะคะ เส้นรอบวงของไข่ไก่เนี่ยก็จะลดลงนะคะ เนื่องจากน้ำภายในไข่ไก่เนี่ยไหลออกมาภายนอกนั่นเองค่ะ มาที่คำถามข้อที่ 5 นะคะ ข้อนี้ถามความเข้มข้นอีกแล้วนะคะ เขาถามว่าเมื่อแช่ไข่ไก่ในน้ำเปล่า ระหว่างน้ำเปล่ากับสารภายในไข่ไก่นะคะ บริเวณใดมีความเข้มข้นมากกว่ากัน ทุกคนคงยังนึกออกนะคะ ก่อนหน้านี้เราแช่ไข่ไก่ในน้ำเชื่อมทำให้น้ำภายในมันไหลออกมาข้างนอกแล้ว เพราะฉะนั้นณขณะนี้เนี่ยน้ำที่มันอยู่ภายในไข่ไก่อะค่ะ มันก็จะน้อยนะคะ แสดงว่าสารในไข่ไก่นะคะ จะมีความเข้มข้นมากกว่าน้ำเปล่านั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ 6 นะคะ เมื่อแช่ไข่ไก่ในน้ำเปล่าค่ะ ไข่ไก่มีลักษณะและเส้นรอบวงเปลี่ยนไปจากเดิมหรือไม่อย่างไร และเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ เพื่อนๆคงเห็นจากการทดลองแล้วนะคะว่า เมื่อเราแช่ไข่ไก่ในน้ำเปล่านะคะ เส้นรอบวงของไข่ไก่เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ เนื่องจากน้ำภายนอกนะคะ ก็จะไหลเข้าไปภายในไข่ไก่นั่นเองค่ะ เรามาสรุปผลการทดลองพร้อมกันนะคะ โดยปกติแล้วเวลาสรุปผลเนี่ยค่ะ เราจะสรุปโดยยึดจุดประสงค์เป็นหลัก งั้นเรามาทบทวนจุดประสงค์กันก่อนนะคะ ว่าเราต้องรู้อะไร จุดประสงค์ของการทดลองนี้ก็คือนักเรียนจะต้องสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเซลล์ เมื่อความเข้มข้นภายในเซลล์กับภายนอกเซลล์แตกต่างกันได้ โดยที่สิ่งที่เราจะเอามาใช้เป็นตัวแทนเซลล์ก็คือไข่ไก่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากการทดลองนะคะ เราจะสรุปได้ว่า เมื่อแช่ไข่ไก่ในสารละลายที่ความเข้มข้นต่ำนะคะ อย่างเช่นน้ำส้มสายชูและน้ำเปล่านะคะ เส้นรอบวงของไข่ไก่เนี่ยจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากน้ำภายนอกมันจะไหลเข้าไปภายในไข่ไก่ และเมื่อแช่ไข่ไก่ในสารที่ความเข้มข้นสูง เช่น น้ำเชื่อม น้ำผึ้งนะคะ ก็จะทำให้เส้นรอบวงของไข่ไก่เนี่ยลดลงค่ะ ไข่ไก่มีขนาดเล็กลง เนื่องจากน้ำภายในไข่ไก่เนี่ยไหลออกมา สู่ภายนอกนะคะ ดังนั้นแล้วเราก็เลยสรุปได้ว่าน้ำเนี่ยค่ะจะมีการเคลื่อนที่ผ่านเซลล์จากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำเสมอนั่นเองค่ะ ในที่สุดการทดลองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วว่าน้ำเนี่ยมีการเคลื่อนที่ผ่านเซลล์ได้อย่างไรนะคะ เอาละค่ะ เสร็จการทดลองแล้วนักเรียนอย่าลืมเก็บอุปกรณ์การทดลองและทำความสะอาดพื้นที่ที่ทำการทดลองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในการทดลองหน้าค่ะ บ๊ายบาย